การนำเสนอผลงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC AWARDS ระดับชาติ ปีการศึกษา 2563 ของนางสาวสุภิญญา งามพริ้ง ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านแช่ฟ้า กล้วยไม้มีดอกช้า ฉันใด การศึกษาเป็นไป เช่นนั้น แต่ออกดอกคราวใด งามเด่น งานสั่งสอนปลูกปั้น เสร็จแล้ว แสนงาม เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาวสุภิญญา งามพริ้ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านแช่ฟ้า จังหวัดแพร่ค่ะ คติพจน์ในการเป็นครูของดิฉัน คือ ความตั้งใจเป็นกุญแจไขความสำเร็จ ตลอดระยะเวลา 13 ปีที่ดิฉันได้รับราชการครู ได้ยึดมั่นหลักการ ครองตน ครองคน และครองงาน เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ของดิฉัน มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และมีคุณค่าต่อสังคม จากความมุ่งมั่นทุ่มเทในการปฏิบัติหน้าที่ทำให้มีผลงานและรับรางวัลเชิดชูเกียรติ ดังนี้ค่ะ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC AWARDS ระดับชาติ รองชนะเลิศเหรียญทองกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยด้านวิชาการ รางวัลครูเกียรติยศ ผู้ทรงคุณค่าทางการศึกษา รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขประจำปีการศึกษา 2562 รางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ กิจกรรมทำน้ำพริกผักสดเครื่องเคียง งานศิลปหัตถกรรมวิชาการครั้งที่ 68 เป็นต้น ผลงานด้านการเป็นวิทยากรบรรยาย วิทยากรบรรยายเรื่องการจัดทำผลงานเพื่อรับการประเมินวิทยาฐานะ รูปแบบใหม่ว21 แก่คณะครูกลุ่มโรงเรียนเวียงด้งนคร วิทยากรบรรยายการจัดทำผลงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC AWARD แก่ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนบ้านแม่จั๊วอำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ วิทยากรค่ายกระดับผลสัมฤทธิ์ให้กับนักเรียน กลุ่มอุดรพัฒนา วิทยากรอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการเรียนรู้ด้านภาษาไทย ให้กับนักเรียนกลุ่มเวียงด้งนคร เป็นต้น ผลงานความคิดเชิงสร้างสรรค์ทางสื่อสังคมออนไลน์ เว็บเพจส่วนตัว และ Facebook
ผกาสอนอีกกุญชร อันปลดปรงโททน
ลำดับต่อไปขอเชิญรับชมผลงานด้านบริหารจัดการชั้นเรียนยอดเยี่ยมของนางสาวสุภิญญา งามพริ้งค่ะ ดิฉันยึดมั่นในหลักประชาธิปไตย จัดกิจกรรมการเรียนรู้บนแนวคิดการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมสำหรับการออกแบบการเรียนรู้แบบบูรณาการเพื่อช่วยพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและทักษะการคิดวิเคราะห์ให้เกิดกับผู้เรียนผ่านกิจกรรมนิทานคุณธรรม โดยใช้กระบวนการเรียนรู้เน้นบูรณาการ 3 รูปแบบคือ การบูรณาการที่เน้นคุณธรรม การบูรณาการข้ามกลุ่มสาระการเรียนรู้ และการบูรณาการร่วมกับสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน รูปแบบที่ 1 การบูรณาการที่เน้นคุณธรรม โดยสอดแทรกการพัฒนาคุณธรรม ระหว่างการพัฒนาทักษะความสามารถ รูปแบบที่ 2 การบูรณาการข้ามกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพราะการประยุกต์ใช้ความรู้ หรือการแก้ไขปัญหาไม่สามารถทำได้เพียงศาสตร์เดียว รูปแบบที่ 3 การบูรณาการร่วมกับสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณ ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดแพร่ ทักษะการสร้างสัมพันธภาพระหว่างบุคคล และทักษะการเข้าใจผู้อื่น ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องคุณธรรมจริยธรรมที่ควรปฏิบัติในการดำรงชีวิต ทักษะการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้การเล่านิทาน การออกแบบการเรียนรู้ในชั้นเรียน มีกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อตอบสนองความถนัด ความแตกต่างของผู้เรียน จากผลงานด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ส่งผลให้เกิดผลงานเชิงประจักษ์แก่ผู้เรียน ดังนี้ค่ะ โรงเรียนได้รับการยกย่องให้เป็นโรงเรียนที่มีผลการทดสอบโอเน็ตสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ในปีการศึกษา 2562 และปีการศึกษา 2563 ได้รับการยกย่องให้เป็นโรงเรียนที่มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ปีการศึกษา 2563 สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ นักเรียนได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นของจังหวัดแพร่ ประจำปี 2562 นักเรียนได้รับรางวัลกิจกรรมการแข่งขันเขียนเรียงความ เนื่องในวันอาสาฬหบูชา โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแพร่ และทั้งหมดนี้คือการบริหารจัดการชั้นเรียนที่ดิฉันได้พยายามสร้างสรรค์ให้เกิดขึ้น ภายใต้แนวคิดที่ว่า การฝึกฝนตามกระบวนการเรียนรู้ทำให้เกิดสมรรถนะที่สำคัญ เป็นการเรียนรู้แบบบูรณาการ จนก่อให้เกิดเป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สวัสดีค่ะ